เรื่องของคนอื่น รู้เยอะไปก็ปวดหัว ในยุคที่รายละเอียดของชีวิตของผู้อื่นทำได้เพียงคลิกเดียวบนโทรศัพท์มือถือ แค่เปิดโทรศัพท์เราก็รู้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นชัยชนะหรือความทุกข์ยากส่วนตัว สามารถถ่ายทอดไปได้ทั่วโลก บางครั้งเราก็พบว่าตัวเองเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายไม่รู้จบ ตั้งแต่ชีวิตของเพื่อนสนิท ครอบครัว ไปจนถึงเรื่องราวส่วนตัวของคนแปลกหน้า ที่เราติดตามบนโซเชียลมีเดียเราต้องเผชิญกับประสบการณ์อารมณ์และข้อมูลมากมายอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเราได้รับข้อมูลนั้นและความเห็นอกเห็นใจมันมีคุณค่าอย่างไม่ต้องสงสัย แต่มันก็มีเส้นบางๆ ระหว่างความสนใจที่ดีต่อสุขภาพจิตเรา กับการครอบงำตัวเอง ด้วยการเล่าเรื่องของภายนอกมากเกินไปลุงตี่ว่าเมื่อเราข้ามเส้นนี้ การเอาใจใส่อาจกลายเป็นความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ เวลาเราโฟกัสอะไรมากๆ เราอยากรู้อยากเห็นนำไปสู่ความรู้สึกที่ว่าจิตใจเราจะยุ่งเหยิง มันหนักใจลุงตี่ว่าบางครั้งมันก็ชวนให้เราปวดหัวนะครับ เพราะการรักษาสุขภาพจิตของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากพอๆกับการดูแลสุขภาพร่างกายเรา เช่นเดียวกันครับ เราจะไม่บริโภคอาหารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเรา เราก็ไม่ควรบริโภคข้อมูลที่มันทวงจิตใจของเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องราวของผู้อื่น แม้จะกระจ่างแจ้ง และในบางครั้งก็สร้างแรงบันดาลใจได้ แต่ก็สามารถนำไปสู่การเปรียบเทียบ ความวิตกกังวล และความรู้สึกราวกับจมอยู่ในประสบการณ์ของผู้อื่น แล้วเราจะทำไงกับมันครับคำตอบอยู่ที่ตัวเราเองว่าเรามีทัศนคติที่ดีต่อเรื่องราวนั้นมากน้อยเพียงใด สิ่งสำคัญก็คือเราต้องเลือกสรรเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราจะยอมให้มันเข้ามาในสมองเรา เข้ามาในชีวิตของเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างสิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่เป็นภาระลุงตี่ไม่ได้หมายถึงการไม่แยแสหรือไม่สนใจ แต่เป็นการใช้ดุลยพินิจและปกป้องพื้นที่ทางจิตใจของเรา ให้เรามีสภาพแวดล้อมที่เป็นบวกเชื่อลุงตี่นะครับ ยิ่งไปกว่านั้น การสร้างเวลาในการไตร่ตรองตนเอง มุ่งเน้นไปที่การเดินทางและความเป็นอยู่ที่ดีของเราเอง มันเป็นสิ่งสำคัญ ในโลกที่ดึงดูดความสนใจของเราออกไปด้านนอกตลอดเวลา การหันเข้ามาด้านในจิตใจเรา แล้วก็สร้างพื้นที่สร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ให้เราแข็งแกร่งขึ้นได้นะครับลุงตี่ว่าบางครั้งวิธีการแก้ไขที่ดีสุดๆของเราก็คือ การมุ่งเน้นไปที่การเขียนเรื่องราวของตัวเราเองนั่นแหละครับ แทนที่จะเป็นผู้ชมดูคนอื่น ใช้เวลากับตัวเองให้มากขึ้นครับ ก่อนจากกันไปบอกลุงตี่หน่อยนะครับว่าเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้ไปก็ปวดหัว คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO